ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิดหลายแอป ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena
ครับวันนี้ช่วงFinnomena Ahead of the Game นะครับผมก็ จะมาอัปเดตนะมาเล่า call ที่ MEVT Call ที่เปิดไว้อยู่นะครับจะโฟกัสไปที่ call อันที่2นะครับ ก็คือตัว Principal VNEQ ซึ่งก็ช่วงนี้ก็เป็นหุ้น กอง หุ้นเวียดนามที่ร้อนแรงนะคือตลาดก็ร้อนแรงกองเนี่ยแม้จะเรียกว่าตามมาช้าหน่อยแต่สุดท้ายก็มานะคือถ้าตลาดแรงจริงเนี่ยนะครับก็แม้จะโดนเรื่องค่าเงินไปบ้างหรืออาจจะไม่ได้เรื่องของ Stock Picking ที่การขึ้นมันกระจุกตัวในบางกลุ่มแต่สุดท้ายถ้าตลาดมัน rally ได้ดีมันก็ค่อนข้างเริ่มจะยกนะครับ หุ้นใน หลากหลาย sector หลากหลายกลุ่มขึ้นตามมานะครับ มาดูเวียดนามหน่อยว่านักลงทุนก็ถามเข้ามาเยอะแหละพูดง่ายๆว่าบางท่านก็คงมีแล้วก็บอกเฮ้ยกำไรไปเยอะละจะทำอย่างไรนะครับหรือว่ายังไม่ได้มี จะควรจะทำอย่างไรกับมันนะครับ ให้ภาพแบบนี้นะครับว่า เวียดนามเนี่ย ถ้าอาจจะเศร้าๆนิดหนึ่งนะคือแต่ว่าถ้า เป็นการคาดการณ์ในเชิงของขนาดเศรษฐกิจละกันของPwC นะครับก็มองว่า ถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับอีกประมาณ ไม่เกิน15ปีเนี่ยนะครับ เวียดนามเนี่ยนะครับ อาจจะนะครับ เรียกว่า ก้าวเข้าสู่ประมาณ 15-20 อ่ะ20 ปีสิพูดผิดผมพูด ขออภัยจะ GDP ขนาดเนี่ยแซงไทยนะครับก็ไม่แปลกเพราะว่าเราโตเราวิ่งอยู่ในความเร็วประมาณ 2% บวกลบนะครับจริงๆช่วงนี้ก็ไม่ถึง2ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่เวียดนามเนี่ย ระดับความเติบโตนะครับเหมือนของคนที่วิ่งแข่งกันนะคนนึงวิ่งตามหลังมานิดนึงนะครับในเส้นสีเทาอย่างเวียดนามแต่เขาวิ่งที่ความเร็วระดับ 7% ต่อปีบวกลบนะครับฉะนั้น โมเมนตัมเนี่ยมันแน่นอนถ้ายังเพสมันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้คนหลังนะฮะคือเวียดนามเนี่ยก็จะพร้อมหน้าแซงนะผมบอกว่าการนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ เราก็ เห็นกันอยู่นะครับคราวนี้ต้องบอกว่าเวียดนามเองเนี่ยนะครับ ตัว นอกจากภาพเศรษฐกิจเติบโตมันก็เป็นการสะท้อนมาที่ลองดูการเงินนะการปล่อยกู้ต่างๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าคือเราพูดถึงแบงก์ไทยนะครับสินเชื่อในประเทศไทยเนี่ย มันไม่เติบโต loan growth เรามันติดลบ นะครับแล้วก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินไปเรื่อยคือในถามว่าประมาณ10ปีที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับแต่ในช่วง12เดือนในช่วง12เดือนที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ภาพรวมของการเติบโตของสินเชื่อเราเนี่ยเป็นในขาติดลบนะครับในขณะที่เวียดนามเนี่ย ค่าเฉลี่ย10ปีมันอยู่ที่ประมาณ 15% แล้วมันกำลังไต่ ตัวเลขขึ้นไปเรื่อยๆจะไปแตะประมาณ 20% ก็ตามภาพเศรษฐกิจที่มีความร้อนแรงนะซึ่งก็เป็นภาพเดียวกับ ของ กำไรคาดการกำไรและเทรนด์ของการกำไรเติบโตของเวียดนามด้วยนะครับคือของบ้านเราเนี่ย EPS เนี่ยเราจะคุ้นๆเลข 8 90 8 90 นะกำไรต่อหุ้นนะครับมาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เราก็จะค่อนข้าง sideway อยู่เท่าๆนี้แหละ ก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้โต แต่เวียดนามเนี่ย 10 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ EPS per share ของเขานะในหน่วยดอกเนี่ยก็ 40 นะครับ 40 ดองต่อหุ้น ตอนนี้เนี่ย ปิดปีที่แล้วเนี่ยจาก 40 มาเป็น101นะครับ ก็คือทะลุ โตมาเกือบเท่าตัว และโมเมนตัมก็ยังจะโตไปนะครับ ต่อเนื่องนะตามมุมมองของนักวิเคราะห์ ซึ่งก็เข้าใจได้นะภาพ top down เป็นแบบนั้นนะครับมองภาพตลาดนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ยก็เติบโตในอัตราในทิศทางคล้ายๆกันนะครับ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ Morning Brief สรุปข่าวสำคัญเพื่อไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุน
คราวนี้ พอในเชิงตลาดเนี่ยนะครับเรามาดูเนี่ยเราจะเห็นว่า ตัว valuation นะครับหุ้นไทยเองคือพอบ้านเราเราเป็น emerging market นะครับเวียดนามเป็น frontier ที่ผ่านมาเนี่ยเราเลยได้ PE premium นะครับการ valuation ของเราเนี่ยในช่วงเรียกว่าทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเทรดแบบ 15 เท่าบวกๆนะครับในเส้นสีดำมาตลอด ในขณะที่เวียดนามเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเทรดต่ำกว่าเรานะครับเทรดต่ำกว่าเรา คือเราจะมีพรีเมียมกับเวียดนามเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก 25% นะครับในเชิงของ valuation นะครับแต่ตอนนี้ gap มันกำลังใกล้จะปิดแล้วครับ พรีเมียมของ หุ้นไทยเนี่ยเทียบกับ valuation ของเวียดนามเนี่ยตอนนี้มันอยู่ไม่ถึงประมาณ ไม่ถึง 25% นะครับประมาณใกล้ๆกับเกือบจะไม่มีพรีเมียมแล้วในประมาณ 5% นะครับฉะนั้นถามว่าก็เพราะอะไรก็ไม่มีอะไรก็คือถ้าอะไรที่มันโตเร็วมากๆแล้วยิ่งจะลุ้นเรื่องของการจัดเข้าอยู่สนามเดียวกัน สนามเดียวกันที่ว่าก็คือการจัดกลุ่มตลาดเข้ามาอยู่ใน emerging market ด้วยกันตอนนี้เหมือนยังอยู่คนละสนามนะครับในมุมของนักลงทุน เรียกว่า global fund manager นะครับท่านรู้สึกว่าบางท่านก็บอกก็ฉันอยากซื้อหุ้นเวียดนามฉันก็ซื้อได้นี่ทำไมมันเดือดร้อนอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าสำหรับนักลงทุนต่างชาติที่บริหารกองทุนขนาดใหญ่นะครับมี เรียกว่ามี universe ชัดเจนนะส่วนใหญ่ก็คือมันจะไปจบกันอยู่แค่ emerging market มันจะไม่สามารถลงมาถึง frontier มันจะเป็นน้อยกองมาก มันจะเป็นพวกตลาดที่ค่อนข้าง niche นะคือบ้านเราเองที่ไปซื้อกองเวียดนามกันเนี่ยถือว่าค่อนข้าง advance นะครับเนี่ยถ้าเทียบกับนักลงทุนโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกนะครับฉะนั้นก็ gap เนี่ยมันจะ ใกล้กันมากขึ้นนะแล้วสุดท้ายแน่นอน gap มันต้องปิดนะครับหรือดีไม่ดีนะอีก10ปีข้างหน้าหรืออะไรก็ว่ากันไป เวียดนามอาจจะเทรดพรีเมียมเมื่อเทียบกับหุ้นไทยก็ได้นะเมื่อเราเรียกว่าอยู่กันในจุดที่สนามเดียวกันละ emerging market นะครับทั้ง FTSE ทั้ง MSCI เช่นเดียวกันนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องอนาคต แต่ถามว่าตอนนี้ Character ของหุ้นเวียดนามเนี่ยคือหุ้น growth นะเมื่อกี้เราเห็นการเติบโตกำไรนะครับหุ้นเวียดนามเนี่ยถามว่าอยากไปซื้อเวียดนามกินปันผลอย่าไปซื้ออย่าไปคิดแบบนั้นนะครับเวียดนามเนี่ยไปหาเรื่องความหุ้น growth นะครับต้อง take ความเสี่ยงนะครับรับความผันผวน เพราะว่าปันผลเขาเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณแค่ 2%นะครับในขณะที่ SET Index บ้านเราเนี่ยตอนนี้นะครับ 4%นะครับแล้วก็ SET HD เนี่ยไปถึง 6%เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถามว่า character มองหุ้นบ้านเราเหมือนเป็นหุ้น value ที่ไม่เติบโตนะครับอย่างน้อยแต่ปันผลสูงนะครับมองหุ้นเวียดนามคล้ายๆกับหุ้น growth นะครับก็คือ ไม่ค่อยจ่ายปันผลหรอก แต่ว่าอัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยอยู่ในระดับสูงและความผันผวนที่สูงกว่า ฉะนั้นผมคิดว่า 2 ตลาดนะครับตลาดบ้านเรากับตลาดเวียดนามมี character ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เลือกใช้เลือกลงทุนนะครับใน character ที่แตกต่างกันนะครับพอเห็นบ้านเราเนี่ยพอมาแตะบ้านเราแล้วบอกเอ้ย SET HD เนี่ยปันผลไปประมาณ6%นะครับตัวเซตเองอยู่ประมาณ4%เนี่ย มันมีนัยยะอะไรไหมมันก็มีก็คือว่า ในบ้านเราเวลามันจะมีกองที่เป็นกองสไตล์หุ้นปันผลนะครับอย่าง Tisco HD ที่ก็เป็นตัวที่เราแนะนำเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกับ One Diff One Diff ก็คือตัว Passive Fund ที่ track ตัว Set HD ก็จะเห็นว่ามันก็มีกอง Active Manager ที่ดีๆ ที่ทำได้เหนือตัว Passive Index ได้นะครับ อันนั้นก็และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเทียบกับกองที่เป็น Passive ที่ track Set อย่างเดียวเนี่ยกลุ่ม Set HD เนี่ยนะครับ outperform ได้อย่างค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยคือเป็นกองทุนที่ track Set Index นะครับ จะเห็นว่าฉะนั้นการเลือกกลยุทธ์อย่างหนึ่งเนี่ยในการลงทุนในบ้านเราตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราคิดว่ายังมีโอกาสอยู่นะ อาจจะต้อง selective นะหนึ่งธีมหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่ากลุ่มหุ้นปันผลเนี่ยก็ ลงทุนไปนะครับ ซึ่งถามว่าที่ผ่านมานะครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นปันผลหรือกองทุนอย่าง Set HD เนี่ยนะครับ Tisco HD เนี่ยนะครับปีละค่าเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณปีละ 11%นะครับถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่มันศูนย์เลยมันไม่ไปไหนนะถามว่าแปลว่าอะไรจริงๆแล้วเวลาพูดถึงตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเลือกกลยุทธ์อะไรให้เข้ากับนิสัยหรือสภาพตลาดของเรานะครับก็ยังมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้อยู่นะครับ อีกอันนึงที่ ตัว หุ้นไทยนะครับที่ปีนี้ก็ที่เราทำแล้วก็เราคิดว่ายังทำได้ดีก็คือตัวของ Definite Set Select นะครับที่ปีนี้เองก็ แม้ตลาดนะ Set Index คือ Definite Set Select ต้องบอกว่าไม่ได้จับหุ้นปันผลนะต้องยอมรับกันก็คือวิธีเลือกคือเน้นเรื่องของการปรับประมาณการกำไร และดูเรื่องโมเมนตัมหุ้นดู valuation ประกอบกันด้วยนะครับปีนี้เองเนี่ย ทำได้แม้ 7 เดือนแรกนะครับปิดณสิ้นเดือน 7เนี่ยตลาดลบไปประมาณ 9%รวมปันผลแล้วนะครับ ตัว Definite Set Select นะครับ Net Return เนี่ยยังยืนเป็นขาบวกได้นะครับก็ถือว่า คือแม้เป็นตลาดเดียวกันแต่อย่างที่เรียนถ้าไปหุ้นปันผลมันก็ยังพอมีทางเรียกว่าลงทุนและสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าภาพรวมตลาดได้หรืออย่าง Definite Select เป็นตัวอย่างแล้วว่าถ้ามีวิธีการเลือกหุ้นที่แตกต่างจากดัชนีแล้วเป็นวิธีการเลือกหุ้นที่เรียกว่าใช้ได้กับภาพรวมตลาดนะครับ อย่างน้อยก็มีโอกาสที่ทำผลตอบแทนที่ outperform จากตลาดได้ในภาพรวมนะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ